สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้แม่ก็จะมาเก็บผักเพื่อเอาไปทำกับข้าวให้กับคองซุนีนะจ๊ะ เราก็มาตามหาผักที่เราต้องใช้กันเลย เจอแล้วจ้า แม่ก็จะเก็บแครอท ผักกาดขาว เก็บแครอทไป2หัวเลยนะ มีอะไรอีกนะ เจอแล้วต้นหอม นี่แล้วแม่ก็จะมาเก็บตำลึงด้วยนะจ๊ะ เอาไปใส่ต้มจืดของเรากัน เด็ดไปเยอะๆเลยจ้า เอาล่ะ นี่ก็คือผักที่แม่เก็บได้นะจ๊ะ เราก็จะนำมาล้างกันเลย เปิดน้ำ นำผักตำลึงมาล้างกันก่อน แล้วก็ทำการเด็ดยอด แล้วก็เด็ดเอาแต่ใบนะจ๊ะ ล้างล้างล้างให้สะอาดเลย แล้วก็นำขึ้นมาใส่กะละมังพักไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็นำผักที่เหลือมาล้าง นี่เสร็จแล้วจ้า ต่อไปก็ตั้งหม้อต้มน้ำซุปกันเลย ใส่น้ำสะอาดลงไป เปิดแก๊ส พอน้ำเริ่มเดือดแม่ก็จะใส่หอมหัวใหญ่ ใส่ลงไปแค่ครึ่งหัวก็พอนะจ๊ะ แล้วก็ใส่แครอท หัวไชเท้า แล้วก็ผักกาดขาว คนคนคน แล้วก็ปิดฝาพักไว้นะจ๊ะ เอาล่ะ ต่อไปแม่ก็จะนำหมูมาสับเพื่อมาทำลูกชิ้นนะจ๊ะ แกะหมูออกมาเลย แม่ก็จะใช้หมู1ชิ้นนะ สับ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  นี่สับหมูให้ละเอียดแบบนี้เลย นี่จ้าเราก็จะได้หมูสับแล้วนะจ๊ะ แล้วแม่ก็จะใส่วุ้นเส้นลงไป ตามด้วยซอสปรุงรส คนๆๆให้เข้ากัน นี่จ้า แม่ก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้รอไว้เลยนะ เอาล่ะ เรามาดูน้ำซุปที่เราต้มไว้กันดีกว่าจ้า ว้าว น้ำซุปกลายเป็นสีเหลืองทอง สีสวยน่ากินมากๆเลย แล้วแม่ก็จะใส่ลูกชิ้นหมูสับวุ้นเส้นลงไปนะจ๊ะ แล้วก็คนๆๆให้ลูกชิ้นสุก ลูกชิ้นสุกแล้วจ้า
Wow!
แล้วแม่ก็จะใส่แครอทที่หั่นเป็นรูปดอกไม้ลงไป ตามด้วยผักตำลึงจ้า แล้วก็ต้นหอม แล้วก็สาหร่ายนิดหน่อย แล้วแม่ก็จะใส่เต้าหู้ปลา ใส่ซอสปรุงรส แล้วก็ตามด้วยพริกไทย คนให้เข้ากันเลยจ้า แล้วก็ตักใส่ถ้วยกันนะจ๊ะ น่ากินจังเลย กลิ่นน้ำซุปเนี่ยหอมมากเลยละจ้า เสร็จแล้วจ้า ต้มจืดตำลึงลูกชิ้นหมูสับวุ้นเส้น แล้วก็มาตักข้าวกันนะจ๊ะ นี่จ้า ต้มจืดตำลึงลูกชิ้นหมูสับวุ้นเส้นกับข้าวสวยร้อนๆ น่าอร่อยมากๆเลย ลูกชิ้นหมูสับวุ้นเส้น นี่จ้า เต้าหู้ปลา
Wow!
เอาล่ะ งั้นแม่ขอตัวไปเรียกคองซูนี้มาทานข้าวก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าเด็กๆ